ต่อไปก็บัญญัติที่สองนะครับก็คือ อายตนะบัญญัตินะซึ่งมีสิบสองอย่าง จิตตาวตาอายตนานังอายตนะปัญญติ บัญญัติ อายตนะหรืออายตนะบัญญัติแห่งอายตนะทั้งหลายมีประมาณเท่าใดยาวตาดวาดัสสายตนานิอายตนะสิบสองมีประมาณเท่าใดนะ สภาวะหรือสิ่งที่ เป็นจริงที่มีลักษณะ ความเป็นอายตนะเนี่ย ด้วยสัพพัญญุตญาณที่ส่องดูตรวจสอบดูแล้วมีสิบสองอย่างดวาทัสสะนี่เป็น คำกำหนดนับจำนวนไม่น้อยกว่านี้ไม่มากกว่านี้นะไม่ใช่มีหนึ่ง สอง สามถึงสิบเอ็ดไม่ใช่มีสิบสามถึงอื่นๆแต่มีสิบสองเท่านั้นที่เข้าข่ายหรือว่าที่มีลักษณะ ความเป็นอายตนะนะสิบสองประการเนี่ยลักษณะความเป็นอายตนะสิบสองอย่างมีประมาณเท่าใดก็ตามชื่อเลย จักขายตนังรูปายตนังโสตายตนังสัทดายตนัง คานายตนัง คันธายตนังชิวหายตนังรสายตนังกายายตนังโผฏฐัพพายตนังมนายตนังธัมมายตนังสิบสองชื่อนี้ เอตตาวตาอายตนานังอายตนะปัญญติ อายตนะบัญญัติแห่งอายตนะทั้งหลายก็มีประมาณเท่านี้ก็บัญญัติตามที่เป็นจริงมีจริงเลยนะครับ ก็คำว่าอายตนะเนี่ยนะครับก็จะเป็นสภาวะที่มีลักษณะโดยอาการต่างๆแปดอาการหรือแปดอย่างนี้นะโดยปกติพวกเราก็เวลาเจออายตนะก็คือเป็นที่ต่อเป็นบ่อกเกิดของจิตและเจตสิกนะเพราะว่าการจะมีอะไรขึ้นมาเนี่ย มันต้องผ่านจิตถ้าไม่มีจิตเกิดไม่มีวิญญาณเกิดก็จะไม่มีอะไรทีนี้ตัวต่อตัวเชื่อมตัว ทำให้เกิดวิญญาณเขาเรียกว่าอายตนะตัวบ่อกเกิดของจิตและเจตสิกนั่นเองนะครับ ก็อายตนะหลักๆเนี่ยจะมีความหมายหลักๆอยู่ แปดความหมายด้วยกันโดยความหมาย หนึ่งถึงสาม นี้เป็นเชิง วิเคราะห์ตามรูปศัพท์นะครับก็คือที่ชื่อว่าอายตนะเพราะว่าเป็นจุดเชื่อมต่ออายตนะโต ที่ชื่อว่าอายตนะเพราะเป็นจุดเชื่อมต่อนะเพราะการเชื่อมต่อ เชื่อมต่อให้เกิดวิญญาณนั่นเองเชื่อมต่อ จักขุ กับรูปเชื่อมต่อกันให้เกิดวิญญาณได้นะจักขุที่มีอาการหรือมีลักษณะความสามารถในการเชื่อมต่อก็เลยได้ชื่อ จักขายตนะจักขุบวกอายตนะก็จักขุนั่นแหละมันมีความสามารถในเรื่องนี้นะฮะอย่างนี้รูปก็เป็นจุดเชื่อมต่อได้นะครับก็โดยชื่อรูปายตนะอย่างนี้นะครับนี่ความหมายโดยศัพท์นะ สองก็คือ อายานังตนะนะโตเป็นการแผ่ขยายอายะไปเรื่อยๆขยายอายะอายะในที่นี้ก็คือจิตกับเจตสิกนะครับอายานังตนะนะโตตนะนะแปลว่าแผ่ขยายเพราะแผ่ขยาย อายะไปเรื่อยๆคือถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ จิตกับเจตสิกจะไม่แผ่ขยายถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงว่าถ้าคนไม่มีจักขายตนะเนี่ย วิญญาณทางตาเนี่ยจะไม่เกิดแล้วก็ความรับรู้กิเลสต่างๆทางตาที่อาศัยการเห็นรูปนี่จะไม่มีนะครับอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ ความหมายที่สามนะครับ ก็คืออายตัสสะนยนะโต ความเป็นไป นยนะแปลว่าความเป็นไปของอายะ ความเป็นไปก็คือ การเกิดการดับนั่นเองนะเวลาภาษาบาลีเขาพูดถึงความเป็นไป ของอายะอายะก็คือจิตกับเจตสิกนะเวลาเจอในเรื่อง อายตนะนะอายะก็คือวิญญาณหรือจิตกับเจตสิกนั่นเอง นะเป็นความเป็นไปเป็นความเกิดของจิตกับเจตสิกจิตกับเจตสิกจะเกิดได้ ต้องอาศัยการเชื่อมต่อกันของอายตนะนะครับอย่างนี้นะอันนี้โดยศัพท์นะทีนี้โดยความหมายนะครับก็จะมีอยู่อีกส่วนหนึ่ง ห้าความหมายด้วยกันความหมายที่หนึ่งก็คือนิวาสนะ นิวาสนฐานะนะครับ ก็คือเป็นที่อยู่ ที่อยู่ของจิตกับเจตสิกนะอยากจะรู้ว่าวิญญาณหรือจิตอยู่ที่ไหนเจตสิกอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่ตาเกิดที่ตาดับที่ตานะเกิดที่หูดับที่หูเป็นต้นนะครับก็อายตนะเป็นที่อยู่คำว่าที่อยู่นี้ไม่ใช่ที่อยู่ถาวรแต่เป็นที่เกิดที่อาศัยเกิดนะครับ ห้าอากระอากรแปลว่าบ่อบ่อเกิดของจิตเจตสิกบ่อเกิดของความรู้สึกสุขทุกข์บ่อเกิดของเรื่องราวต่างๆในโลกใบนี้ก็คืออายตนะ ถ้าไม่มีบ่อเกิดก็ ไม่มีอะไรนะโลกใบนี้ก็ไม่มีอะไรสักอย่างนะฉะนั้นก็ถ้าเราไม่อาศัยอายตนะแล้ว ก็จะไม่มีอะไรในโลกใบนี้นะครับ ต่อไปก็สโมสรสโมสรณฐานะ เป็นที่มาสโมสร รวมกันประชุมนะเป็นที่ประชุมเป็นที่มารวมตัวกัน แห่งจิตและเจตสิกแห่งความโลภความโกรธความหลง แห่งสติปัญญาศรัทธาความเพียรและอื่นๆนะครับก็ มารวมกันที่นี่สโมสรณฐานะ เจ็ดนะครับแปลบาลีเป็นบาลีนะสัญชาติเดสะนะครับสัญชาติเดสะนะเป็นสถานที่ที่ทำให้เกิดนะเป็นดังสถานที่ ที่ปลูก วิญญาณให้เกิดขึ้น วิญญาณจะเกิดขึ้นที่นี่นะอย่างนี้นะครับแปดก็คือเป็นกรณะเป็นเงื่อนไขให้เกิดวิญญาณนะครับ ห้าความหมายหลังเนี่ยเป็นลักษณะอัตถะหรือความหมายนะครับความหมายเชิงอัตถะ นะครับนะส่วนสามความหมายแรกเรียกว่าเป็นความหมายในเชิง อาศัยพยัญชนะ นะครับนะก็นักบาลีส่วนใหญ่จะ อาศัยพยัญชนะนะครับแล้วก็วิเคราะห์ศัพท์อย่างนั้นอย่างนี้เพื่อให้เข้าใจอรรถะได้ชัดหรือบางทีก็ อธิบายด้วยอรรถะไปเลย รวมๆแล้วอายตนะก็มีแปดความหมายนี้ สภาวะหรือสิ่งที่มีจริงที่มีลักษณะเป็นไปได้ในลักษณะแปดความหมายเนี่ยที่มีอาการของเขาเป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้ามีสัพพัญญุตญาณก็มองส่องไปทั้งหมดแล้ว ก็มีอยู่สิบสองอย่างนะพระองค์ก็เลยทรงแสดงอายตนะ สิบสองประการนั่นเองนะครับอย่างนี้ อายตนะสิบสองประการมีอะไรบ้างและองค์ธรรมเป็นอย่างไรนะจักขายตนะคือจักขุปสาทะ รูปายตนะคือวรรณรูปโสตายตนะโสตปสาทะ สัททายตนะคือสัทธรูป คานายตนะ คานปสาทรูปคันธายตนะก็คันธรูปชิวหายตนะชิวหาปสาทรูปรสายตนะรสรูปกายายตนะกายปสาทรูป โผฏฐัพพายตนะ ก็คือปฐวีธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุมนายตนะคือจิตแปดสิบเก้าธัมมายตนะก็คือเจตสิกห้าสิบสองสุขุมรูปสิบหกแล้วก็นิพพาน จักขุนั่นเองเป็นอายตนะเลยเรียกว่าจักขายตนะนะครับอันอื่นก็คล้ายๆกันนะก็จักขุ บวกกับอายตนะ นะครับรวมกัน ก็เป็นจักขายตนะจักขุนั่นแหละ เป็นอายตนะโดยความหมาย แปดอย่างนะก็เลยเรียกว่าจักขายตนะ รูปายตนะก็รูปะบวกกับอายตนะรูปนั่นแหละ เป็นอายตนะโดยความหมายแปดอย่างนั้นนะรูปก็วรรณรูปนะเป็นรูปชนิดหนึ่งเป็นสีเป็นแสงสว่างที่กระทบกับจักขุประสาทได้นะจนถึงกายายตนะ กายประสาทนั่นแหละ มีลักษณะเป็นอายตนะโดยความหมายแปดอย่างนั้นจึงชื่อว่ากายายตนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ